ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ห้า สถานที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ สิ้นเดือนนี้เช็คด่วน เช็คด่วนนะคะ ห้า สถานที่ลงทะเบียนบัตรคนจนสิ้นเดือนนี้ค่ะ จากกรณีกระทรวงการคลังมีความชัดเจนเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเฟสที่สาม ภายหลังการเปิดให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเฟสที่หนึ่งแล้วก็ที่สองมีจำนวนผู้ลงทะเบียนแล้วก็ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคน สำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ สาม ว่างงานหรือว่ามีรายได้ทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สี่ ไม่มีหรือว่ามีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส พันธบัตร ตราสารหนี้รวมทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ห้า ไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ตามกฎหมายหรือถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ดังกล่าว จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขดังนี้นะคะ ห้าจุดหนึ่ง ที่อยู่อาศัยเป็นที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง บ้านพร้อมที่ดิน กรณีอยู่อาศัยอย่างเดียว บ้านหรือว่าทาวน์เฮาส์ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา ห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางวา กรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดิน เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สิบ ไร่ เพื่อการอื่นไม่ใช่การเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่ค่ะ ห้าจุดสอง ที่ดิน กรณีที่ใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ เพื่อการอื่นไม่ใช่การเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่ รายได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิน หนึ่งแสน บาท ว่างงานแต่มีเงินใช้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อเดือน มีผู้อุปการะ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน มีรายได้เสริม หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน กระทรวงการคลังให้ความช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน วงเงินค่าซื้อสินค้า อุปโภคแล้วก็บริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาแล้วก็วัตถุดิบเพื่อการเกษตรและจากร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด รายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ค่าซื้อสินค้า สองร้อย บาทค่ะ รายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ค่าซื้อสินค้า สามร้อย บาท วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม จากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนด สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะคะ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง วงเงินค่ารถโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ วงเงินค่าโดยสารรถบขสห้าร้อยบาทต่อเดือน วงเงินรถโดยสารรถไฟห้าร้อยบาทต่อเดือนค่ะ สำหรับสถานที่ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สถานที่รับสมัครมีดังต่อไปนี้นะคะ ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส ทุกสาขาทั่วประเทศ สำนักงานการคลังจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ห้าสิบ เขตค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ